ค่ะวันนี้ช่องกิฟกับเมล วันนี้จะมา
รีวิว
รีวิวร้าน
ร้านขนมเค้ก
ค่ะร้านขนมเค้ก วันนี้มีร้านนะคะหน้าร้าน แล้วก็ขนมเค้กสีสดใส
ขนมเค้ก
พี่เมลกำลังจัดร้านอยู่ มีอะไรอีกบ้างคะ มีช้อนมีส้อม อันนี้ แล้วก็มีกาน้ำอาลาดินกาน้ำมีเสียงไหมไหนลองเปิดสิคะ
ถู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 
อ๋อถูถู กาน้ำมีเสียงมีไฟด้วยนะ
แต่ว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บ เห็นอะไรก่อน
มีอะไรคะ
ในขนมเค้ก
ชุดกาน้ำชุดกาน้ำและขนมเค้กของชุดกาน้ำนะคะ ของชุดกาน้ำ
สี
นี่มีสีนี้นะคะ เดินไป คีบไม่ได้ <laughs> ใช้มีดตัก ก็แล้วกัน ขนมเค้ก เดี๋ยวเรามาดู EP ต่อไปกันนะว่าจะมีขนมอะไรมาอีกสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ